บางครั้งก็ต้องมีการลงทุนนะครับนะ ลอยมาจากไหนลอยมาได้มาปิดหมายไว้ก้อนเดียวครับ ยังไงก็ต้องรื้อออกครับเดี๋ยวรื้อนิดนึง น้ำลงอย่างแรงครับนาดูเอาครับ นี่ครับตกยากเย็นแค่ไหนนะครับ หมายนี้ครับปลาเยอะก็จริงนะครับ ดูมาแต่ละทีนะครับ โอ้โห นี่นะครับ เวลามันมานะครับ อะไรก็ฉุดไม่อยู่นะครับ นี่ครับดูครับ ถ้าเต็มพิกัดมาถึงหน้าที่เราตกก็จบครับ ไม่ต้องตกกลับบ้านได้เลยครับ นั่นก็ย้ายหมาย หมดสิทธิ์นะครับเวลาน้ำลงแรงๆน้ำขึ้นแรงๆนะครับ เอาไม่อยู่นะครับนี่ครับ ผักตบเยอะมากปลาเยอะมากก็ผักตบก็เยอะมากนะคลองนี้ มาจังหวะไม่ดีก็ไม่ได้ตกนะครับ โอ้โหดูมันลอย ไม่อยู่ครับ ดันเอียงข้างเอาไว้โหมาอีกครับ ไม่มีหยุดครับ นี่ครับดูฮะมาอย่างเงี้ยแพ้ขนาดนี้โอ้โห โอ้โห ได้กลับแล้วครับนาเอ้ย ดูดูดู ดู ดู โอ้โหอะไรกันเนี่ย อะไรเคลื่อนที่ครับเนี่ย โอ้โหไหลขนาดนี้ ไม่มีอุทธรณ์ครับนะ ย้ายได้เลยครับดูนะครับ นี่นะครับโอ้โห ยังไหลมาอย่างรุนแรงนะครับนี่ครับ โอ้โห
ได้ไหม
ไม่ได้เลย ดูผักตบดิดูมันมาเลิกเลยอะกลับบ้านแล้ว นี่ครับมันมาแวะตรงผมด้วยครับเนี่ย มันมาแวะหน้าหมายเราด้วยเราจะตกได้ไม่ได้เขามันแวะนี่แหละครับเหนื่อยเนี่ยเอาขึ้นมากองแล้วครับ ไม่รู้จะสิ้นสุดตอนไหนนะครับยังไงนะครับต้องรอดูสักพักนะครับ นี่ครับ ช่วงน้ำไหลนะครับปลาจะกินดีมีของใหญ่ตลอดนะครับ ได้ลุ้นตลอด แต่ต้องเสี่ยงกับนี่ฮะน้ำนะครับมาบางทีก็ไม่ได้ตกนะครับ มาบางทีก็ต้องนั่งรอน้ำสักนิดนะครับ ตกอยู่ปลากำลังกินดีๆครับผักตกพักกลับมานะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คลองนี้นะครับ แต่ได้เสียวตลอดนะครับของนี้ได้ลุ้นได้เสียวตลอดนะครับ นี่นะครับหมายธรรมชาติครับ โอ้โหมาอย่างแรงนะดู ท้องฟ้าข้างบนก็รออยู่นะครับ มืดตึ๊บครับรอบด้านโอ้โหบนหัวต่างหาก ช่วงนี้ลำบากไปหมดนะครับทำคลิปนะครับ ดูนะครับ ไม่รู้จะหล่นตอนไหนเทตอนไหนนะครับแบบนี้ โอ้ฮะ โอ้โห มืดยาวไกลครับนู่นนะโอ้โห ดู โอ้โห ดูมันดัน ปิดแล้วครับนะดูความแรงฮะความแรงของน้ำนะครับ แรงจริงๆครับน้ำ ไม่มีอะไรต้านทานได้นะครับธรรมชาติ เนี่ยน้ำทะเลลงเร็วนะครับแม่น้ำก็ลงเร็วนะแม่น้ำลงครับคลองสาขาก็ลงตามอย่างเร็วนะครับ นั่งอยู่ตรงนี้ประมาณ40 นาทีแล้วครับนั่งดู ผักตบไหลอยู่อย่างเงี้ยครับ เนี่ย เพิ่งตั้งเสร็จนะครับยังไม่ทันตกเลยครับว่าจะตกครับอยู่ๆก็มาเลยครับไม่ทันตั้งตัวโอ้โห ก็เลยนั่งทำใจซะหน่อย วันนี้ไม่มีคลิปปลาครับแต่ก็ยังไงก็มีแน่นอนครับคลิปผักตบครับนะ เจอกันแล้วคลิปผักตบนะครับโอ้โหมาอย่างแรงตลอดครับ นะฮะมาหมุนออกหมุนออกนะครับ ของนี้ยาว4 อำเภอเลยครับ ปากคลองอยู่ที่อำเภอบางคล้านะฮะไหลลงแม่น้ำบางปะกงนะครับ จากบางคล้าขึ้นมาก็เป็นราชสารนะครับอำเภอราชสาร ของจังหวัดฉะเชิงเทรา จากราชสารก็ผ่านอำเภอพนมสารคามนะครับ จากอำเภอพนมสารคามก็ไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนู่นนะครับผ่านอำเภอสนามชัยเขตนะครับ คลองนี้นะครับยาว4 อำเภอนะครับ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ปลาเยอะ แล้วไม่เคยหมดนะครับคลองนี้ นี่นะครับอุปสรรคแล้วครับ บางช่วงบางตอนเรือก็ลงไม่ได้นะครับ คนหาปลาก็อันตรายนะครับถ้าลงน้ำนะครับเพราะว่าผักตบเยอะครับไหลไปไหลมานะ ถ้าเขื่อนแตกเปิดเขื่อนน้ำขึ้นน้ำลงก็จะแบบนี้แล้วครับ แต่ถ้าไม่เปิดเขื่อนนะครับ ผักตบก็จะตันนะครับ เรือก็จะไปไม่ได้นะครับ ไปได้แค่บางช่วงบางตอน ปลาก็อาศัยอยู่อย่างสบายนะครับ มีทุกปลานะครับคลองนี้ มียันกระพงนะครับชะดงชะโดมีหมดครับ ทุกคลองนี้เยอะหมดครับ ปลาเยอะ อุปสรรคก็เยอะ นี่แหละครับ หมายธรรมชาติ ของนี้ไม่มีวันตายนะครับ ดูแล้วนะครับ ยาวสี่อำเภออุปสรรคเยอะเรือลงไม่ได้นะครับ หาไม่ได้เต็มที่ สองฝากฝั่งบางที่ก็ลงได้ บางที่ก็ลงไม่ได้นะครับ เป็นบ้านคนเป็นที่ส่วนบุคคลด้วยครับ บางที่ก็เป็นป่ารก บางที่ก็เป็นแนวไผ่แนวอะไรเข้าไม่ได้นะครับนะ ถ้าไม่มีผักตบไม่มีแนวนี้สงสัยจะดับไปแล้วครับ นี่นะครับ ขนาดอย่างนี้ยังมีโฟมนะครับลอยมาจากไหนไม่รู้ครับหลุดมานี่ครับ ไว้ขว้างแหนะครับโอ้โห หน่วยกล้าตายก็มีนะครับ แล้วแต่นะครับต่างคนต่างหากินกันไป แต่ถามว่าอันตรายไหมอันตรายนะครับคลองแบบนี้ ใกล้มาถึงจุดสูงสุดแล้วครับนะ สงสัยจะต้องเก็บเหมือนกันครับแนะนำหมายเสร็จแนะนำคลองเสร็จก็คงจะได้กลับครับย้ายหมายเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆครับ จะบ่ายสอง นี่ครับเริ่มเต็มครับเริ่มเต็มเริ่มตันเริ่มไปไม่ได้นะครับ นั่นครับเริ่มนั่น หนืดขึ้นหนืดขึ้นนะ จากนู่นมาเริ่มหนืดแล้วครับนี่ไกลๆหนืดแล้วครับ เริ่มตันไม่ไปทางนี้ก็ยัดมาอัดมาอัดมาอัดมาเรื่อยๆนะครับ ก็หมุนเข้าข้างแล้วครับนี่ครับเข้าข้างฝั่งนู้นนะ แต่ก็ยังมีมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดันปุ๊บดันไม่ไปไม่ไปไม่ไปก็ล้นมาหาผมเนี่ยแหละครับนี่ครับตรงหน้าผมเนี่ยนะไม่ได้ตกแน่นอนดูแล้ว นะปลาขึ้นแล้วครับโอ้โหใหญ่ๆครับนะ ปลาเยอะมาก เยอะแค่ไหนก็ตกไม่ได้ครับก็ได้แค่ทำใจนั่งมองครับ นี่ครับมาทีแรกก็กะว่าจะเอาสักชั่วโมงนะครับนะ เห็นน้ำนิ่งๆรีบเลยครับผมรื้อใหญ่ครับนี่ครับรื้อขึ้นมารื้อขึ้นมาตกยังไม่ทันตกเลยครับพอรื้อเสร็จโอ้โหน้ำไหลครับร้องไห้เลย สงสัยจะเข็ดครับต่อไปคงไม่รื้อแล้วครับ <laughs> หันมาอีกทีก็ฝนจะลงแล้วครับนะเริ่มขาวแล้วลงเม็ดแล้วครับเก็บของก่อนครับโอ้โหเอาไม่ได้เอาไม่ได้ นะครับสุดท้ายหนีไม่ทันนะครับเก็บของยังไงก็เจอฝนครับไม่รอดแล้วครับ มาอย่างแรงเลยครับแรงมาก นู่นนะขาวดาดมาเลยสู้เลยครับ โอ้โหอย่างแรงเลยครับยังไงก็ต้องนั่งแล้วครับนี่ครับ อยู่กับร่มมันเดียวนะครับ ในคลองก็เต็มแล้วครับโอเค ไม่รอดครับนะไม่รอดครับอย่างใหญ่ครับอย่างแรงครับโอ้โห อย่างแรงเลยครับ ได้แนะนำหมายก็ได้ดูผลครับวันนี้ครับ หมายตันฝนตก แรงน้ำเบาลงนะครับแรงน้ำเบาลงแต่ก็มาตันตรงหน้าพอดีนะครับ สุดท้ายก็ปิดรอยแยกหมดนะครับนะหมดแล้ว หมายนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับคุณ โอ้โหปลามันพูดได้มันคงจะพูดแบบนี้ครับหมายนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับคุณ สนิทเลยครับนะสนิทเลย สนิทชิดเชื้อแล้วครับ นี่แหละครับมันปิดทีมันปิดแบบนี้เลย พอมีช่องครับนะ เอาสักหน่อยดีมั้ง <laughs> เดี๋ยวมันเหลือช่องไว้ให้ผมดู นี่ครับช่องขนาดนี้ครับ แบบนี้ต้องปักเบ็ดธงแล้วครับต้องใช้เบ็ดปักแล้วแบบนี้ โอ้โหเป็นไปได้เหลือไว้ให้แค่เนี้ย โอ้โห หมดเวลาแล้วครับนะ หมดเวลาแบบว่าไม่ได้ตกสักไม้นะครับ <laughs> หรือผักตบเสร็จ ว่าจะตกเลยครับหันไปข้างหลังโอ้โหผักตบไหลมาไหลมาทำไมแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็จะนั่งดูนะครับโอ้โหสุดท้ายกะแล้วครับไม่ได้ตกสักไม้นะครับ แถมฝนก็ตกครับ โอ้วันนี้ลุยสุดๆครับ อุปสรรคเพียบเลย ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ